เอ้ยอย่าทิ้งเพื่อน
แทงไว้ก่อนแทงไว้ก่อนแทงไว้ก่อนลุกนอเวสลุกนอเวสพี่เผาเคาน์เตอร์ได้ปะ ลุกนอเวสไอ้เกตนอเวสนะใน5 4 3 2 1นอเวสบนถนนนอเวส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 ข้างในเราข้างในเราเวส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  แล้วถอยแล้วถอย east ถอย east เลยถอย east ถอย east ไปถอย east ไปใคร east ไปใคร south east ใคร south east ไปใคร south east ไปพี่เผาอยู่ไหนอะผมใคร south east อยู่ ใคร south east มาพี่เผาเตรียมเคาน์เตอร์หน่อยฮิวอัพฮิวอัพฮิวอัพผมหน่อย ถอย south east มาถอย south east มาฮิวอัพฮิวอัพฮิวอัพ โฮตรงสามแยกโฮตรงสามแยกตรง east สามแยกตรง east พี่เผาเขาตามต้อนพี่เผาอยู่ผมอยู่ฝั่ง east ของพี่รอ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 โฮไว้โฮไว้โฮไว้ลุก north west ลุก north west ผมจะรอรอก่อนเขาจะมาแล้วเขาจะมาแล้ว เขาลุกพี่เผาเองเกก่อนพี่เผาเองเกก่อนเขาลุกแล้วเองเกก่อน เตรียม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 เขามองนะ พี่เผาเองเกหน่อยพี่เผาเองเกหน่อยแค่ shallow เตรียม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 เคาน์เตอร์นี้เตรียมเคาน์เตอร์นี้ลุก west ลุก west ใน5 4 3 2 1 west west back line back line back line west back line back back line back back line back line เข้าไปที่ west back line เคาน์เตอร์แล้วเคาน์เตอร์แล้วเคาน์เตอร์แล้ว push ไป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  push north west push north west push north west มาเดินมา north west เดินมา north west มาเดิน north west มาเดิน north west มา push มา push มา push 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 north west เดินขึ้นมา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  north west defend defend ข้างหน้า defend ข้างหน้า defend ข้างหน้าเตรียมเตรียมพี่เผามีเกตยัง โฮโฮ เอาเลยเอาเลยเดี๋ยวผมเซ็ตต่อ โฮไว้โฮตรงนี้ไว้มีรีเล่นได้เล่นนะโอเคโฮไว้โฮฮิวข้างหน้าหน่อยฮิวข้างหน้าหน่อยดูข้างหน้าด้วยพี่เผาเลย เตรียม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 เคาน์เตอร์นี้นะเคาน์เตอร์เตรียมเตรียมใน5 4 3 2 1 west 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 ตรงนี้แม่น้ำตรงนี้แม่น้ำ west west ตรงนี้แม่น้ำตรงนี้แม่น้ำทุกอย่างทุกอย่างตรงนี้แม่น้ำตรงนี้แม่น้ำเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ full counter full counter น้ำยังเหลือป่ะตีฝั่งนู้นเป็นไงบ้าง พี่เผาตายเหลือแค่คอมเดียว
เล่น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 คอมเดียวเล่นคอมเดียวมีใครชะลอ
มันเหลือสองตี้มันเหลือสองตี้
มันเหลือสองตี้มันเหลือแค่สองตี้มันเหลือแค่สองตี้มันเหลือ
โอ้ยเดินนอเวนะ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 ต้องรวมพร้อมไปแล้วแยกไม่ได้แล้ว
รวมพร้อมรวมพร้อม
รวมพร้อมมันเหลือสองตี้
เราเยอะกว่าเราเยอะกว่าแต่บีเราเยอะกว่า
มันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้ว
ใช่มันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้ว
มาเลยมาเลยมาเลย
มันยิง2แล้ว3 2มันยิง2แล้ว3 2
ใช่ใช่ใช่เตรียม
เอาคนลงไปนี่
อยู่หน้าเรา
ข้างล่างลงไปข้างล่าง
ลุก west ลุก west west shallow west shallow ปาร์ตี้ปาร์ตี้ปาร์ตี้ corner ปาร์ตี้ corner west shallow ใน5 4 3 2 1 corner corner ปาร์ตี้ปาร์ตี้ corner ปาร์ตี้ corner shallow ปาร์ตี้ corner shallow แค่เดฟแทงมันอ่ะโอเคโอเคสวยสวยสวยแล้วถอยแล้วถอยถอยรอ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 ใช่ใช่จะถึงแล้วรอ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 เขาจะมาเขาจะมาเขาจะมาเขาเจอแล้วเขาเจอแล้ว
เขาเทิร์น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 
โอเคเตรียม
เอาข้างหน้าเขายังเก่งเขายังเก่งข้างหน้าแล้วเขาชาโลแล้วเขาชาโลแล้ว
3 2 1 north west north west full everything everything north west ผมตายผมตาย corner ต่ออะไรผมตายผมตาย ตรงสามแยกตรงสามแยกยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมด corner corner อยู่ว่า
ถอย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 มาถอยก่อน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 
เฮ้ยเสาอีทมาเสาอีทเสาอีท
มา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 
มาเสาอีทมาเสาอีทกลับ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 มา
กลับมากลับมา
ฟัง เขากำลัง regroup แต่หน่วยเขากำลัง regroup เขากำลัง regroup เขาแพ้เราเขาแพ้เรา
มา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 ตรงสะพานมาตรงสะพานกลับมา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 
เขากำลังถอยยาวถอยยาวเขาจะ sprint
เดินเดิน north west north west north west เดินมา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 เรื่อยๆเดินมาเรื่อยๆเดินมาเรื่อยๆข้างข้างหลังข้างหลังกลับมาข้างหลังกลับมาเดินมาเดินมารอรับหน้าด้วยรอรับหน้ารอรับหน้ารอรับหน้าเดินไปเรื่อยๆเดินไป west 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 มา west
เขาขึ้น high ground west เขาขึ้น high ground
west มา west มา west มา west west แทงกัดไว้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 เออ
เขา take high ground นะระวังนะเขา take high ground
เออ west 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 ดี west ดี west ใน5 4 3 2 1 west west west
ไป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 ฟังข้างบนไม่เก็บไม่เก็บไม่เก็บเหมือนกัน
เอ้ยตีบอมทาง west ตีบอมอะไรวะเนี่ยโอเคไป south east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  ถอยเลยนะถอยเลยถอยเลยถอยเลยถอย south east เลย
ครับแจ้ง OC นะ OC จะหมด
ถอย south east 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 ถอย east ไอ้คอนเนอร์คอนเนอร์ take ผม take เลยมา south
คอนเนอร์ไม้คอนเนอร์ไม้
ถอยถอยถอย
มา south east มา south east มา south east ฮัลโหล
มา south east มา south east ฮัลโหล
กลับกลับกลับ
กลับมา
คอนเนอร์เดินอ่ะคอนเนอร์เดินอ่ะ
มันถอยยาวมันถอยยาวมันถอยยาวมันจะรีบมันพยายามรีบถอยยาวถอยยาวดันมาดันมา
คอนเนอร์ไม้ไม่ติด
คอนเนอร์ไม่เป็นไรฟัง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 วันนี้ on ping on ping คอนเนอร์อยู่นี่คอนเนอร์อยู่ที่ผมคอนเนอร์อยู่ที่ผม on ping on ping ทุกคนดู ping ทุกคนดู ping ทุกคนดู ping คอนเนอร์ไม่ติดคอนเนอร์ดันมาดันมาดันมาคอนเนอร์ดันมาก่อนไม่เป็นไรดันมาคอนเนอร์ดันมาก่อนคอนเนอร์ไม่เสียคอนเนอร์ไม่เสียดันมาดันมาไอ้เหี้ยแต่แบงค์กลับยาวเลย
ไม่ไม่ไม่คอนเนอร์ไปคอม2ครับคอนเนอร์ไปคอม2ผมคอม1
อ๋อ
อันนี้ตอนนี้นะ ping ping ให้ผมหน่อย ping ให้ผมหน่อย
on ping on ping on ping คอนเนอร์
ลงโชกไปมันลงโชกไปมันจะเอา over the wall มันจะ over the wall ระวัง
มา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  west มา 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 west
อยู่ north east เยอะมาก
ใครไม่ทันขึ้นมาใครไม่ทันขึ้นมาลงที่ช็อต
ลูกนาที shallow 5 4 3 2 1 shallow shallow shallow
ดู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 
ถอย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 ครับถอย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 ครับถอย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 มาถอยมาถอยมาถอยมาอันนี้เราเล่นคำเดียวใช่ไหมอันนี้เราเล่นคำเดียวใช่ไหม
ตีบอมเข้าตีบอมเข้า
ตรงไหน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 
มันเก็บแล้วเก็บแล้วมันเก็บแล้วทางอีททางอีททางอีทเก็บแล้วทางอีเก็บไปแล้ว
อีเก็บไปแล้วใช่ไหมมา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 
ใช่ใช่มัน over the wall มัน over the wall มา
ยี่ตรงไหนยี่ตรงไหนยี่ตรงไหน
มันอยู่ข้างล่างมัน over the wall ข้างล่างข้างล่างตอนนี้เราคอมเราแยกมันอยู่ข้างล่างเลย
มันกี่เปอร์เซ็นต์มันกี่เปอร์เซ็นต์
ตอนนี้มันเหลือ 25% 25% มันน้อยกว่าเรามันน้อยกว่าเรามันน้อยกว่าเราต้องรีบก่อนที่มันจะเติม
มันขึ้นไปข้างบนแล้วมันขึ้นไป north
ขึ้น north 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 ระวังระวัง
อย่าชิดข้างในเห็นไหม
ชิดกำแพงอย่าชิดกำแพงอย่าชิดกำแพงอย่าชิดกำแพงแทงไปปวดไว้แทงไปปวดไว้อย่าชิดกำแพงอย่าชิดกำแพง
เก็บไปแล้วมันเก็บไปแล้วคอนเนอร์
มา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 มันมี bomb ไงขึ้นมาขึ้นมาระวัง over
ใช่ใช่ใช่ระวัง over wall ใช่
ระวัง over ระวัง over ระวัง over ตามไปข้ามไประวัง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 มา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 ระวังระวังระวังข้ามไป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 ระวังระวังระวังครับระวังระวังขึ้น north ไปขึ้น north ไปขึ้น north ไปช้าช้า
ช็อตไหล south east ช็อตมันไหลมา south east
ขึ้น north มามายิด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 
เยี่ยม
มายิดมายิดมายิด
เหลี่ยม
shallow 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 ยิดนะรอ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 ถอยถอยถอยครับถอยถอยถอยรอรับเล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 ยรอรับรอรับรอรับมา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 รอรับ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 
หลังให้
แค่ตีผมนะแค่ตีหนึ่งนะตีคอนเนอร์นะ shallow 5 4 3 2 1ตีคอนเนอร์ตีคอนเนอร์ตีคอนเนอร์พี่ครับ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 แค่ตีคอนเนอร์แค่ตีคอนเนอร์แล้วถอยครับถอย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 ครับถอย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 ไปถอยไปถอยไปถอยไปมันเข้ามันเข้าเห็นไหมเห็นไหมมันเข้ามันเข้าถอยไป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 มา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 เดิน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 มา เดินมาเดินมาครับเดินมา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 ลุกลุกทุกคน shallow 5 4 3 2 1 shallow ครับ shallow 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 ดีลิฟไฟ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 กลับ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 ค่าแทงค่าแทงก็คมเราครับคมเราครับคมเราครับคมเราคมจะตายเห็นไหมเนี่ยคมจะตายคมจะตายค่าสวยมากสวยมากเดินมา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 ลุก west เดินมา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 ลุก west ลุกลุกลุก west ลุกกี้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 ดีลิฟไฟอีกรอบนึงดีลิฟไฟอีกรอบนึงตีหนึ่งนะตีหนึ่งตีหนึ่งเท่านั้นนะตีหนึ่งดีลิฟไฟ5 4 3 2 1ดีลิฟไฟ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 เอาเกี่ยวไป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 ถอยแล้วเราเอาเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวเราถอยครับถอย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 นิดนึงถอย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 นิดนึงค่าเกี่ยวได้ไหมค่าเกี่ยวได้ไหมถ้าเกี่ยวเกี่ยวจะตายแล้วถอยถอยถอยมาถอยมาถอยมาบอกแล้วอย่าเดินเข้าไปอย่าเดินเข้าไปกินทีเดินเข้าไปทำไมเดินมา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 ลูกนาเวสลูกนาเวสลูกนาดีทุกคนเดินมาลูกนาดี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 ฟาไลฟาไลนาดีส่วนแค่ตีหนึ่งถอยถอยมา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 
เอ้ยผม
คอนเนอร์สั่งแยกคอมสั่งแยกไอ้สั่งรวมไปเลยสั่งรวมไปเลยรวมห้องนี้หมดแล้ว
มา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 ถอยถอยลงสวิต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  มันกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์มาตามผมมา
20 กว่า20 กว่า
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
25ยัง25
ขึ้นมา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  ระวังนะระวังนะระวังแทงเข้าไปแทงเดินนำไปแทงเดินนำไปแทงนำแทงนำแทงนำแทงแทงแทง
อย่าชิดขอบอย่าชิดขอบ
มามาชิดชิดชิดขอบมาชิดขอบมาแทงเข้าไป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 ระวัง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  over wall นะระวัง over wall สะบัดหางไป west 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 ลูกน็อต
มาทาง west มา west
ลูกน็อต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 
เขาเดินขึ้นน็อต
ลูกน็อตลูกน็อตลูกน็อตรับหน้ารับหน้ารับหน้าลูกน็อตที่หนึ่งนะที่หนึ่งน็อต4 3 2เกียร์ที่หนึ่งแค่ที่หนึ่งแค่ที่หนึ่งแค่ที่หนึ่ง ถอยครับถอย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 มันฟูเทิร์นทุกคนทุกคนทุกคนส่วน5 4 3 2 1ทุกคนถอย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 ผมตายผมตายคุณบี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 ข้อหน่อยคุณบีข้อหน่อย
สั่งให้สั่งให้ขอให้คำน้อยคำน้อยคำน้อยโหไว้โหไว้โหไว้คำน้อยคำอีสมาคำอีสมาคำอีสมา
QW ไป
คำอีสมาคำอีสมาคำอีสคำอีสมาขวามาขวามาคำอีสมาคำอีสมาอย่าโยงโชกเสียเปรียบเสียเปรียบคำอีสมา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 
เข้าประสาทครับมันเข้าประสาท
โอเค
มาคำนอเวสมาคำนอเวสคำนอเวสเราประสาทอย่าชิดประสาทคำนอเวสมาคำนอเวสนอเวสมานอเวสมานอเวสมาอย่าชิดประสาทอย่าชิดประสาทมันบอล
บนหัวหน่อย ปิงบนหัวหน่อย เออตามบนหัวตามบนหัวตามบนหัว
เหตุแม่เราไม่มีคอนนี่มีคอนไหมเนี่ย
กลับเลยกลับเลยกลับเลยงั้นก็จบละเฮีย
หนีเข้าประสาทเฉยเข้าไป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 อะไรมาอัพเลยมาอัพ
เอ้ยระวัง
เฮียผมไม่มีหัวกะหรี่เฮียผมใส่หัวแอดไอ้สัส
ไม่เป็นไรได้มันได้มันกันเนี่ย
เฉยไปกลับไปกลับกลับ
เทครูทเทครูทเทครูท
เทครูทเทครูทเทครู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 
อันนี้กลับเลยไหมผมจะได้ไม่ต้องไปเติม
มันน่าจะตายหลายตัว
ไม่โอซีรองเท้าแตกเมื่อกี้เนี่ยเอ๊ะเล่นต่อไม่ได้
ไม่เล่นอีก
ฮะ
กูเล่นหมดอ่ะ
โอ้โหมันเข้าไม่ทันเขาเลย
ขออนุญาตครับ ใครเดินมา
วิ่งรูทหาเก็บรองเท้าอยู่